สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแววสิไปเสียบยอดกฐินนะจ้ะ อ่า ตาเวทกับยายแววเป็นเป็นสะพานบุญจ้ะ เป็นสะพานบุญเพิ่นอ่า ส่งยอดมานี่ละห้าหมื่นเงินก็อยู่นำยายแววเนี่ยจ้ะสิเอาไปเสียบยอดให้เพิ่นแต่ว่าก็มีกฐินกองใหญ่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ละจ้ะ หลักแสนเนาะแต่นี่กฐินกองน้อยเพิ่นมาสมทบ ไปจ้ะ พุ่นละพ้อกันอยู่กองกฐิน จ้าพี่น้องยายแววเสียวรถเคียงไปดอก <laughs> ไปสมทบเพิ่นเนาะ สายบุญมานี่อ่า ห้าหมื่นจ้ะสิเอาไปสมทบเพิ่นพุ่นละ เพราะว่าก็เป็นเพื่อนตาเวทเนาะ เพิ่นทำบุญเข้าวัดเงินเข้าวัด แต่ว่ายอดห้าหมื่นแต่เพิ่นซื้อสีซื้ออุปกรณ์อ่าทาสี กำแพงวัดจ้ะ อีกสองหมื่นกว่าบาท ตาเวทจัดการเรียบร้อยแล้วจ้ะอันนี้ก็สิเอาไปเสียบยอดให้เพิ่นนะจ้าไปพ้อกันอยู่พุ่นจ้ะ ไปพี่น้องไปทำบุญนำกันเนาะ
อ้าว
บ้านนั้น
สองคนนี้เนี่ยกัน
อะไร
จ้ามาเสียบ
เนาะวันที่น่ะ
เสียบเงิน
หืม
ที่เสียบจากสองหมื่นก็เพราะอะไรขี้ข้านเก็บ นั่นเราใส่ซองเอาอีกสามหมื่นเนาะ เสียสองหมื่นป่ะเนาะเป็นสะพานบุญเนาะ
สบายบุญ
สะพานบุญครอบครัว ครอบครัวบุญศรีนะครับวันนี้นะ
ครอบครัวบุญศรีท่านทำบุญ
ทั้งครอบครัว
กฐิน
นี่เจ๊ใหญ่นี่
เฮ้ย
น้องร้องอยู่กรุงเทพพุ่น
ว่าจือ ว่าจือเฮียด้วยเนอะเฮียไปจะตานหาแม่บนด้วยนะ
เฮีย
ไอ้
เฮียอยู่กรุงเทพพุ่น
ไอ้อย่างก็ Green House Mansion
เออนั่น
เจ้าของ Green House Mansion
นั่นก็ หลายหลายหลายเจ้าของนะนี่นะ วันนี้นี่เป็นปีใหญ่เนี่ยเออ
ไอ้สีกะ สีกะ
ไปเบิ้งหุ่น
สี
ถึง
สี
เจ้าของนั้น
สี
Green House Mansion อาม่าตานอาม่า
ซื้อซื้อซื้อสีแล้ว
อันนี้ของ
ซื้อสีละสองหมื่นไป
สองหมื่นปลาย
ของเจ๊แดง เจ๊แดงฐาน
ซื้อสีสองหมื่นไป
เจ๊แดงไอ้ถวายสี ไอ้ฐานอยู่รั้ววัดซุ้มวัดครับ สีนี่ครับราศี ครับ มันถวาย เจ้าภาพกฐิน อันนี้เป็นสีนะครับ
เขาจริงพี่ยะเขาว่าถ้าเป็นบ้านอื่นก็เอาเงิน
อันนี้
อย่างนั้นเงินนะพระว่าป้าเพื่อนคนอื่นมันก็เกลียดกับมันก็เกลียดไอ้ยั้งคือกูเป็นคนบอกมันนะมาหลวงก็มาหลวง
เจละ
ขาดทุกอย่างเลยค่ะ
เออ อันถ้าเป็นบ้านอื่นก็มาจ้อยนี่
น้องลาอย่างเหรอน้องลานี่ห้าหมื่น
อ่า
น้องลากิตติศักดิ์บุญศรี <laughs> เอาจื่อเก่านะจื่อไม่มาว่า เดี๋ยวจะบอกขัง
จะประคัด
ชื่อไม่เปิ้นชื่ออย่างก็
ไอ้เสียคม
ผมก็มันชื่อยากเนาะ
มันชื่อยาก อย่างก็ทำบุญหาลุงล่าเอาชื่อเก่าหน้าใหญ่อย่างก็ชื่อไม่ลุงล่าบูจัก
เสียคม นะครับ
ลุงล่าบูจัก
ทำบุญรวม นี่ฮะเนาะโอ้นี่แต่แล้วเลยเนี่ยเพราะว่าลุงล่าหูจักแต่เนาะ
เออลุงล่าบูจักอ่ะ
เออลุงล่าหูจักกะชื่อนี่
ร้อยใจชื่อนี่นี่เดี๋ยวลุงล่าบูจักนี่ใครอยู่หัวกัน
นี่ครับ กล่องนี่ห้าหมื่น
อ่าเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นปลายเนาะถึงสีเนาะ
เจ็ดหมื่นปลายถึงสี่
กล่องกระถินกล่องนี่
วันนี้เสียบยอดไว้นะครับ เสียบยอดใครจะมาร่วมก็มา ครับ มากับไปตีเดียวกันหมดครับวัด ความกันหนึ่งอยู่บ้านประเลิศ
ทำบุญร่วมกัน
แม่สมใจ
ใครที่สนใจใครที่สนใครสนใจ ให้ยายแววเป็นสะพานบุญก็ได้เด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลก และสิเนาะทั้งไทยและต่างประเทศ ทำบุญร่วมกันจ้ะ
นี่ไปทาซีรั่ว
ทาสีหัว
น้ำ
แพงหัวของวัด
แล้วทำกำแพงน้ำ วัดนะครับอยู่ใกล้ๆนี่ วัดโรงเรียน
ทุกบาททุกสตางค์ที่
โรงเรียนน้องแม่ โรงเรียน
วัดวัดก็ไม่โรงเรียน
นี่โรงเรียนก็จะมีงานกระทง อีกกี่มือ นี่วัด มื้อนี้เป็นงานวัดนะครับ
ทุกบาททุกสตางค์จ้าอันนี้เพิ่นโอนมาหาหมื่นกะสิ กะสิทอดเท่าหาหมื่นเลยจ้า ถ้าผ่านยายแววหรือตะเวทนี่สิบ่มีการ อ่าเอามาเป็นค่านู่นนี่นั่นบ่มีดอกจ้า คือทำบุญเท่าใดกะเท่านั้นเลยจ้ะ ยายแววก็สิทำบุญร่วมมื้ออื่นก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาไว้ให้เพิ่นกินเนาะ อืม
มาเลยค่ะ
เสียบซอยกัน
เสียบยอดกฐินค่ะ ใครมีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะเอาแบ่งห้าร้อย
ต้องเสียบหมด
เอาเป็นจันเป็นจันพี่
เสียบให้เบิด
ต้องว่านะ
เอาจันบนเอาเป็นใบพันใบพันแล้วกับใบห้าร้อยแล้วกับใบร้อย
เดี๋ยวแบ่งแบ่งร้อยค่ะ
คือมันเต็มห้าหมื่น
จันร้อยจันห้าร้อยจันพัน
แต่เอาว่านี่ละ เขานับไปแล้วผูกเขามันต้องเป็นการนี่เขาบอกหยอดไปเลย
บอกยอดเลยกับทางรวมท่านเลยในบัญชีท่าน
เพราะว่าหยอดหยอดเขาไปจริง
ต้องได้มานับ
เปิดฝากบัญชีเดียวกันเลย
เออหยอดเขาไปจริงหายเขาเอาจำนวนเต็ม ไปทุกหวยของนะโอ้ลืมถามทุกหวย
นอกเข้าศูนย์เนี่ย
เก้าศูนย์หลวงเวทว่าเนาะบ้านเลขที่นี่แน่บ้านเลขที่นี่แน่นะ
ก็ซื้อเข้าเข้าศูนย์เนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ย
ซื้อใต้ดิน
เขาเก้าศูนย์มาได้ซื้อใต้ดิน
ไปซื้อลอตเตอรี่
บ่ได้ซื้อเต้าดิน <laughs> บ่ได้ดอก
เจ็ดต่อห้าตั้งหน้าห้าก่อน
หนาว่าแมน หนาว่าแมน
บ้านเลขที่
ก็มาแล้ว
บ้านเลขที่อัน
มาแล้ว
ตรวจแล้วแล้วหามึง
บ้านเลขที่นะ
หลังนี้ออกแล้วจ้าเพิ่นสิเฮ็ดกฐินพอดีเอ่อเลขออกไปแล้วเก้า
เข้าศูนย์
น้องก็ว่าอยู่นะบ้านเลขที่ไปได้
เก้าศูนย์
ไอ้
ยังน้องก็คิดอยู่นะก็คิดอยู่นะ
ปากกาบอกไว้น้ำน้ำโชคว่าลูกล่ามานั่งกินข้าวนี่
โอ
น้ำโชค้ว่าหนึ่งเก้าออกหนึ่งสี่
เสียดายห่า
เนาะ
เขาก็เก้าแหมเดี๋ยวของของเขาหลุดด้วย
เก็บถูก
เดี๋ยวยังมาเดี๋ยว
ละ
บาลันบาละบ่บาลันถูกอยู่หมู่เนาะ
บอก
พลังพลัง
มักมึก
ละ
พลัง
มักมึก
เก็บถูกกับเก็บถูกเอาไหน
เกียบ
เอาเอาไหนเก็บถูกเก็บถูก
เอาเกียบถูก <laughs>
นั่นนั่นเจ้าเกียบประตู
เอาเกียบถูก
ฉันเอาเกียบน้องเอาเกียบประตู
เอาเก็บถูก
เอาเกียบถูกไม่ได้ถูกสักเตี้ยว่ะ
เออเจ้าเกียบประตู
สี่เนาะเก้าเก้าศูนย์นี่กูบักเอาสัก
อ้าวอักซื้อคนเดียวนะสู
ไอ้ไอ้
มันนั่งได้หนึ่งทีอยู่แก
ไอ้แอนนั่นถามว่า พระไอ้ไอ้นั่นล่ะนั่นล่ะ เลขฝาศพอะไรนี่โอ้กูหัวเศร้ากูอะไรกัน
เมียอยากก็เมียแอน
นั่นเองนะฝาลงนะ
แต่แอนได้ยัง
ฝ่าลงลุงล่าสองตัวเจ็ดแปดบน สาม
แล้วมันต้อง
สามหกห้าหรือสามห้า
มัน มันยังบอกบอกปีมันยังมาหาปีหาพ่อมันยัง
มันได้อะยัง
มันอยู่คนเดียวแหละ
มันได้อะยังอีหอมมันได้ยัง
ว่าได้อย่างกับว่า
มันได้สักกำแหละแอนมัน
มาได้อะ
ผมไปถือยัง
น่าจะ มันน่าจะออกตัวหน้าก็
นั่นล่ะไอ้นี่เลขฝาฝาโลงอะไรนี่
อืม
ก็ว่าบอกโอ้มันก็นึกบอก
ซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกเหรอ
มาประหลวงอืมจะต้องพูดตัวตัวสูง ไปหลวงชายวิดีโอนั่นเอาออกมาเป็นนั่นก็
มันจะได้ออกวันนี้กูเขาอยู่
มา ยาย
ถูกเขาอันนี้
เสียบยอดผ้าป่าซอยกัน
พักไปเงิน
มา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 
เออเสียบยอดกฐิน
หยอดหยอดพระปาก่อนเดี๋ยวกลับไปอัน ไปปักไปอันมันมา
แล้วอีต๊อดอยู่ไหน
คุณครู
ตัดแวะ
อืม
ตัดมามาเดี๋ยวบุ้งนะ
ใครอ่ะ เหกูอ่ะมามาเดี๋ยวนี้มามาเดี๋ยวนี้
เออใครอ่ะ นั่นนะกูมาก่อนมา
เออมือมักมือปักเนาะ
ใครอ่ะ
ปัดพาอันกระถินมัดเต้นเต้น
นี่มือปัก
โอ้กูจะออกไปโต้มึงออกมาเดี๋ยวนี้กูไป
บอยุดมุด
มึงกูจะไปบ้านกูมานั่น
แน็ก เออแน็กมันพูดไปจัดฉากกันนั่น
อ่ะ หอม หอม วานยามได้ก่อน
ล้าง
ไปเอาขนมกู
ข้าวต้มมันข้าวต้มมันบ้านแหละ
มันงานพุ่นน่ะวัดไงงานไงพุ่นนะปีก็ยังไม่ได้ขอ
ข้าวต้มหยังเปิ่นมี
อะ
เปิ่นมีขนมเส้น
แหละ
ข้าวต้มกับมีข้าวต้มกับมีปี
ไปขอขนมเส้นคนอื่นไปเอา
แหละ
วัดนี่กะบออยู่วัดนี่คนเลอนี่
เออไปขอวัด
ท่านใจเกียงไปห่อเมื่อวานว่ะข้าวต้มใจเกียงยาลี
โอ้อยู่อีสานเนาะกองปันภูเขาเนาะครับเนาะเฮาเฮ็ดไว้เนี่ยเขาแจกคนหมดหนึ่งเลย เที่ยวควายมาเป้ามี
ตรงนี้แหละ
ก็ตึง
กองปันดอย
ไปอีสานก็ตึงยากขึ้นนะ
ว่า บอก
แจกแจกแต่นี่อีสาน
หอมบอกผู้พันตีมาเล่นดนตรีแต่เจ้ามันเป็นผู้พันว่าก็ว่าไปเรื่อย
แค่นะครับเนาะของอย่างกินเขาอยากแจกแค่ละ
โซ่ต้นขนม
มันต้องเล่นตอนนี้เหรอบอยเนาะให้งั้นเอาไว้งานหน้าก็แล้วกัน
แต่เอาเอาแบ่งร้อยขึ้นเลยแล้วเอาหัว
ฟังเอาเด้อพี่น้องฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็ฟังคือเก่าจ้า
อยากจะโง่อยู่นี่แหละ
<laughs> ญาติกันเว้า
ให้เอาพระเจ้าอยู่หัวขึ้นบนนะคะ
เอาพระเจ้าขึ้นบนนะเจ้าเอาหัวขึ้นบนเนอะ
เจ้า
ปีกันนึกว่ามีตีคนเดียว
หัวลงลุ่มกะ
ง่ายจัดหลายอันนั้นมันหลงแล้วปล่อยให้ง่ายที่ที่ปี
เจ้าเอาหัวลงลุ่มกะ
เมากะหัวลงลุ่ม
ขึ้นบน
บ่ที่แรกเราเอาลงลุมน่ะ
เออเมากะ
อันนี้ใครนี่ ใครนี่ทำเพิ่นกันนะแย่กับตัวไปแย่
อันนี้ไผญะนี่ยังมาบ่งามนี่แหละ
อ้าวแต่ว่ากูใส่เงินให้สูงไว้
แต่ตัวเก่าญะมันก็
บอมาใส่บ่อเดียวนี่แน่
กูก็ว่าไปไหนกูหาพอเหลียวพอต้นก็อียากับหัน
ของยาแต่มันเอาเก็บไว้บ้านไม่คลองหมดมานะ
นั่น นั่น นั่นของแม่หมอดาเต้ที่ตั้งอยู่ตาดน่ะ
เออ
ของกันยา
กะ
ของกันยากับของยายของอันนั้น
แล้วของ
กะแล้วของแม่หมอดาอันนึงแหละอืม
อืม
เบิดแล้วติตัง
อืมเท่านั้นละ
เอาว่าเทียบสองมือ
อ่ะมือก็ทำนี่เนาะ
ห้าหมื่น
สามมือ
พี่เสียบหลายแต่พี่ขั้น เอาหนมเส้นนั้นใน
เอามันนะ
เสียบเบิดล้านค่อยคือดี
หลงแววเป็น อัน
ต้น
แม่น
แม่
ใหญ่
เสียบเบิดละมันก็ได้
ครัวนะ
ๆเออ
ต้นไงคือเขาเนาะ
กำลังว่าบ่เสียบเบิดกับต้นน้อยแก
อืมเสียบเบิดโลดมันเงินหลายๆนะนะ
นี่ตัวใดเอามาเสียบเบิดเลย
เสียบยากได้สูงเลย
อันเขาคิดว่าคือได้หน่อยแท้อีกล่ะ
บอ บอ เขารักษายาก
อืมบอ
เขาเตี้ยดีแล้ว
แม่น นี่ละมันค่อยคือได้หลาย
มันได้หลายอยู่แล้วของเขา
อืมเป็นแสนเท่านั้นเนาะ
อืม ก็จะเป็น
อืมแบบ
ก็จะเป็นแสนอยู่แล้วถ้าบวกสีเนี่ย
เออ เนาะ บวกสีดิ
สีแหมสิบสองกับป๋องฮันเนาะ
อ๋อสีอีกนี่เนาะบริจาคสีอีก
อืม
สี่อีกสองหมื่นกว่าบาท
สี่สองหมื่น
เออเก็บเพราะแสนแล้วของเขาอืม
เจ็ดหมื่นไป
เนี่ยอันคนที่ลุงลาก่อน
นั่นกับตาลฮือลุงลาตาลฮือ
กระตานน้ำกันเบิดกันนี่
ตาลฮือลุงฟู่แม่แก้ว
โอ้บ้านก็ได้ก่อน
ครอบครัวเรา ลุงลา
มามามาแต่งแต่กัน
ได้
ย่าหยังเนี่ยจะย่าหยัง
วันนี้ก็จะไปมาเต้นให้มันงามๆนะ
ยิ้มเนาะ
เต้นไหน
เปิ้นก็นึกว่าเป็น
วัดนี่กัน
อ๋อไปเลยไป
ยา
เจ้าบ่าว
จะมาเดียวนี่นะ
หืม
ก่อนแพ้ตายนะ
บ่าวจะได้เพิ่นเนี่ยมันงามๆกำเดียวกันแล้วกำเดียวกันแล้วถ่ายรูปมามันงามอีน้อง
เอาของขวดมานี่นะแล้วเอา ยอดใส่ลง
อืม
บ่าวนะแวะ
หน้าได้ไหน
ผ้านั่นรถนี่
ก็ยังอู้กับมาลงแล้วอยู่แล้วตายห้าปีก็ตาย
ผ้าที่ว่าที่อนุญาตนั่นรถอนุญาตได้แหละ
ซบตักมาเนาะ
เหลือแฮม
ห้าเมตรก็สมองตักมาเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อผ้าดำแม่สิบห้าเมตรก็พอละ
ตักมาฮือเขาที่ใจแน่
เออ
อันนี้
จ้า
อันนี้
ไปแม่
อ่าโอเคค่ะ อ่าคลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ทุกคนบ๊ายบาย
ทุกคนบ๊ายบาย สาธุทำบุญร่วมกันค่ะ
ถ้ามึง อย่างกับกูไปซื้อนี่
<laughs> พี่น้องจ๋าเบิ่งมือกลอง
ว่าวันนี้บัดไง
<laughs> โอ้ย ตีกลองให้มันเป็นตาม่วนก็ดีแน่
เงินละตีของบ่ม่วนไม่บ่ม่วนเงา
<laughs>
ตีกอง
เกี่ยวเอานะ
คนตีกองเป็นพี่น้องอันนี้รุ่นเก่านะรุ่นเก่าแล้ว
มาพี่น้อง
อันนี้รุ่นเก่าแล้ว
คนตีคนตีกลองอ่ะพระอาทิตย์ลายดวง <laughs> เว่าเว่าหยอกเว่ามัวหอมวนกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
เสียอพาร์ตเมนต์ด้วย คือแดงจะแดงเดี๋ยวเพีย
อ่า
เสียใหญ่ มาหลาย
อันนี้เจ้าภาพ
Greenhouse Mansion
กรีนกรีนเฮาส์แมนชั่นเจ้าภาพสีจ้าสองหมื่นกว่าบาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกรีนเฮาส์แมนชั่น
Greenhouse Mansion Mansion
อ่าที่ส่งเสริมและ
Greenhouse Mansion
อ่ามีจิตศรัทธา
ซอยมหาดไทย
ให้วัดบ้านร่องแมดของเขา ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
จ้า นะ
จะไปไหน
เขาโทรห้องมาเขาตัดหน้ากัน
มันเต้นกันนัก เนี่ย ไป
ไม่ได้พอหลายปีละ
เป็นอย่างนี้
ไม่ได้พอหลายปีละ ตั้งแต่เริ่มคุย
สงสัยสงสัยน้องมันให้ดีใจขนาดนี้ถ้าแข่งนี่นะปีมัน สลิดนักอย่างนี้นะ
แล้วเจ้าห้องก็ยิ่งรอดนตรีมาเล่นแล้วมันว่าอะไรเพราะถ้าป่ามันต้องตอนบ่ายเพราะว่าตอนบ่ายไม่ได้ผู้พันตอนบ่ายเขาไม่หนี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยข้าวเที่ยงเราก่อนข้าวสักสิบโมงโอเค อย่างว่าอย่างนี้